30 of prep time before flight test window.
เนี่ยนะครับเขาเริ่ม window แล้วนี่นักบินยังนั่งสบายใจอยู่เห็นไหมครับเนี่ย
นี่3 นาทีครับ นี่ผมกะดูว่า เพราะจะผมบินอยู่บนฟ้าอีก7 นาทีโดยไม่ลงเนี่ย แบตมันจะหมด
อ๋อโอเค
save แบตฮะเพราะแบตมันกระจอกมากเลย
ไม่ต้องรีบ ครับ <laughs> นี่จะเริ่ม window แล้วครับ
6, 5, 4, 3, 2, 1. 7-minute working window.
ตอนนี้เริ่มภารกิจแรกเป็นภารกิจบิน
30 seconds of prep time before flight test window.
กี่ flight ก็ได้ นะครับแต่เอา flight สุดท้าย สูงสุดคือ 5 นาที เรามี window 7 นาทีนะครับบินกี่ flight ก็ได้เอา flight สุดท้ายเท่านั้น สูงสุด 5 นาที
15 seconds of prep time before flight test window. 5, 1.
อ้าว100 คะแนน
1 minute time before working window of round 1 Group A. Pilots must not be flying during this final minute. 50 seconds.
มีช่วงเวลาให้บินทดสอบ 45 วิ ถ้าลงมาไม่ทันก็โดนหัก100คะแนนนะครับ
40 seconds.
อันนี้ no window เดี๋ยวนะใช่ จะเข้า window ครับ นี่จะเริ่ม window แล้วครับ
6, 5, 4, 3, 2, 1. 7-minute working window. 7:30. 9:30.
มีขว้างขึ้นไปหนึ่งลำ ดูซิว่าอากาศเป็นยังไง ยังไม่ค่อยเจอ เจอนิดนึงมาละ นิดเดียว จุดแคบๆ
Final minute.
พี่จุ๊บภารกิจนี้ทำอะไรครับ
50 seconds.
สำหรับภารกิจนี้เป็น เราเขาจะให้เราล้านอยู่2ครั้งนะครับเอา2ครั้งเท่านั้นแล้วก็
40 seconds.
Windows 10 นาที Mac ไม่เกิน5 นาที
แต่ละไฟไม่เกิน 5 นาที
แต่ละไฟล์ใช่
ครับ ขว้างได้แค่2ครั้ง
30 seconds before working window.
ครับ จะลงก็หา ล่องทางเส้นทางบินที่มันปลอดภัยนะครับไม่ชนกับลำอื่นไม่ต้องรีบเท่าไหร่
30 seconds. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Round 3, Group A. F3K Task D, 2 flights only. 3, 2, 1. 3-minute window for flight 3.
รอบนี้ได้ thermal กันนะครับก็บินกันได้ จะชน window 3 นาที
20 seconds.
ชน window 3 นาทีกันหลายลำนะครับตอนนี้เหลือเวลาอยู่อีกประมาณ15 วิจะชน window ครับ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 32, 1. 3-minute window for flight 2. 30 seconds. 20 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. 3-minute window for flight 1.
อ้าวภารกิจนี้มันต้องทำอะไรครับ
15 seconds of prep time before flight test window.
เป็น All up last down ครับ ขึ้นพร้อมกันทุกคนครับ มีกรอบเวลาให้3 นาทีครับ
3 นาที
ห้ามเกินใช่ครับ
5,
โยนได้3 ครั้ง
4, 3,
มี3รอบ
2,
โอเคโชคดีครับ
1. 45-second flight test window. Pilots may now make test flight.
อันนี้บินทดสอบนะครับ 28 29 เคลียร์
9:30.
เป้าต่อไป 45 วิ 40 41 42 43 44 เคลียร์ เป้าต่อไป 1 นาที
แต่รถยังอยู่ดีใช่ไหม
59 เคลียร์ เป้าต่อไป 115
7 minutes.
เป้า 130
4:30. 6, 5, 4, 3, 1. 30-second landing window.
อ๋อ แหมกล้อง
20 seconds.
ได้น้อยอ่ะ ครับน้องครับ นี่3 นาทีอ่ะพี่เก็บไป3 นาทีเมื่อกี้ไอ้เปิดทำอยากลง
10, 9, 8, 7. Allowed during this time.
ทำอะไรอยู่ตอนนี้ครับ
นั่งต่อ
นั่งท้อ นั่งท้อต้องนั่งแบบลิงเด้ต้องถือลูกท้อ คุณม่อนตกลงไฟนี้เราทำไง
เอา3 รอบใน6 รอบครับ
อ๋อขว้างได้6 ครั้ง
ใช่ครับ
เอา
เอา3 รอบที่ดีที่สุด
สูงสุด 3 นาที
ใช่ครับ
คุณพีทรอบนี้เป็น caller
20 seconds before no fly
ครับผม
เป็น caller ต้องทำไงอะครับเนี่ย
ก็ต้องไปช่วย
15 seconds before no fly window.
ช่วยจับเวลาให้กับนักบินครับ
แล้วทำอะไรอีก
10 seconds before no fly window.
ก็ ยืนเฉยๆกินน้ำให้พักผ่อน
ครับพักผ่อนเนาะแล้วก็คอยเยาะเย้ยนักบิน
ครับผม
ใช่ไหม
3, 2, 1. 1 minute
นี่ครับลงไม่ทันนะครับ
ลงไม่ทันโดนปรับ 100
100 คะแนน
คะแนน
นี่ครับ <laughs> -100อย่างเงี้ยครับ
10-minute working window.
I see you watching me.
9:30.
Every move I make.
ยากนะ
I hear you talking sweet.
7 minutes.
Every word you say is just a line that you've used before. You're never gonna have
วิ่งหลาวมานี่มานี่
with me. Even if my heart may fall easily, you never know a good thing till it's gone. Until it's gone.
120
You're just another heartbreaker, acting mysterious. Your head is so
131
I see through all your shadows.
5:30.
Just another heartbreaker who's not that serious. I see you in the darkness, can't fool the broken hearted. Oh, can't fool the broken hearted.
4 minutes.
128 เหลืออีก3 flight
Your heartbreak. You're never gonna play those games with me. Even if my heart may fall easily.
เริ่มกำลังบ่มตอนนี้กำลังบ่ม
Know a good thing until it's gone. Until it's gone. Till it's gone.
1.
You're just another
10-minute working window.
acting mysterious. Your halo is so hollow. I see through all your shadows. Just another
ตอนนี้เรากำลังวิ่งไปดูที่ท้ายลม ว่าเทอร์มอนยังอยู่ไหม อันนี้เจอ thermal ท้ายลม ใช้การได้เลยครับ แอบกินอยู่คนเดียว คนอื่นไปไหน คนอื่นไม่เจอเลย ไม่เจอเลย ใช่ อันนี้เป็นลำของเราที่บินอยู่สูงที่สุดและอยู่ใน
9 minutes.
thermal ด้วย 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 เคลียร์ครับ
6 minutes.
นี้เก็บไปได้แล้ว 4 นาที เหลือ flight 3 นาที 2 นาที 1 นาที เมื่อกี้เก็บไปได้ 55 วิ ตอนนี้ก็เหลือเป้า 2 นาทีกับ 3 นาที ตอนนี้ 45 วิผ่าน 1 นาทีผ่าน
ผมควรต้องสไลด์ใช่ไหมครับ มันเป็น slope แบบ
ใช่ มันจะเป็นแนวอยู่ 30 ผ่าน
50 seconds.
140 ระวัง landing landing
40 seconds.
ไปเลยไปเลยไปเลย ได้ปะ
ได้อะ
เอ้ยไม่พอดีพอดีเท้ามันออกไปข้างหนึ่ง
อ๋อ
เลยไม่ได้
10 seconds.
ต้องเท้าสองข้าง
30 second ผมโยนอีกครั้งนะเพื่อเอา
ได้
2, 1. 10-minute working window.
ลองแอบดูหัวลมหน่อยดิมีอะไรปะ
แต่มันมีเมฆครึ้มอยู่ก้อนหนึ่งฝั่งซ้ายหัวลม
6:30.
โอ้ไป ตอนนี้เป็นภารกิจโป๊กเกอร์ครับ จะต้องขานเวลาก่อนที่จะขว้างว่าจะเอาเป้าเท่าไหร่ แล้วก็บินให้ได้ตามเป้า จึงจะเก็บคะแนนได้ ตอนนี้น้องชายเขากำลังพิจารณาอยู่ครับว่า จะอยากได้เป้าเท่าไหร่
9:30.
45 วิ
15วิผ่าน อีก15วิลง 10 9 8 7
เป้าคือ 45 วิ
9 minutes.
5 4 3 2
20 ผ่าน 25 ผ่าน 35 36 37 38 39 40 5 วิ 42 43 44 เคลียร์ นี้บินได้เวลาแล้วก็ต้อง ทำการแลนในเขตที่ถูกต้องถึงจะได้คะแนน โอเค เป้าต่อไป พอบินได้เป้าแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรกับใบคะแนนครับ ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าบินไม่ได้เป้าจนกระทั่งหมดเวลาเราก็จะขีดทิ้งไปว่าไม่ได้อันนี้
7:30.
เป้าครั้งนี้1 นาที 20 วิ 1 นาที
7 minutes.
20 วิ เขียนไว้ก่อนครับ ถ้าได้สำเร็จก็ เป็นเป้าต่อไป ครับ
แต่เห็นปุ๊บแล้วตะโกน all in อย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้
ตะโกนอะไร
all in
ไม่ all in ต้องตะโกนก่อนที่จะขว้างครับ
ก่อน
10 วิ
1 minute.
ชีวิต
หมดละ window ไม่พอ window ไม่พอที่จะบินนะครับ ก็ขีดค่านี้ทิ้งไป
ไม่มีใครท้อเท่านี้มาก่อนละ
จริงๆเราเรียก all in ไปก็ได้นะ ไม่ต้องทำงานเยอะ
คือทีเดียว
ทีเดียว กับพัก
ยันไม่บินครับ
ก็คุยกับมึงอยู่
เอา อาจารย์ชวนไม่บินรอบนี้เดี๋ยวชวนคุย
<laughs>
9:30.
โอ้โหลม ยังเหี้ยเลย
ใส่ประหลาดไหมครับ
ไม่ใส่ไม่ได้ออกมา
ประหลาดโดนยึดตั้งแต่ก่อน
30 seconds of prep time before flight test window.
เนี่ยพี่ต่อ
15 seconds of prep time before flight test window. 5, 4, 3.
วันนี้เป็นภารกิจ last flight นะครับ จะบินกี่ flight ก็ได้ แต่ว่าเอา flight สุดท้ายที่บิน เอาเวลา flight สุดท้ายที่บิน เพราะฉะนั้นถ้าเรามั่นใจว่าเราทำเวลาได้ดี ดีพอแล้วเราก็จะต้องหยุดบินนะครับ นี่ผู้การตู้กับผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครอง
8:30.
กำลังทำการบินอยู่ ไล่นก ผู้ปกครองมีคำแนะนำอะไรจะให้กับผู้การตู้ไหมครับ
นี่ครับอยู่บนหัว
อยู่บนหัว
ครับนกบินอยู่
ผู้การตู้ไม่เชื่อใช่ไหม
นกบินหนีหมดแล้ว ลมแรงนะก้าลมแรงนะ
อันนี้สังเกตได้ว่าเป็นทีมเดียวกันนะครับ เพราะว่าใส่แว่นสีเดียวกัน ใส่แว่นสีเดียวกัน
นอกจากทีมแล้วเป็นคู่เกย์เลย
เป็นคู่เกย์
คืนอะไรไม่รู้ ตื่นเช้ามาเจ็บตัวเลย
อันนี้ออกสื่อเลยนะเนี่ย
ไม่รู้ครับผมไม่รู้ เพื่อนนะเพื่อนโดนแต่คนข้างๆเนี่ยคนทำ
อันนี้ทีม ฆาตกรเลื่อยหั่นศพนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่เปิดหน้านะครับ
6:30.
อันนี้หากินง่ายๆครับ หากินตามยอดไม้นะครับ เหมือนนกกระจอกนะครับอันนี้
6 minutes.
ออกสื่ออีกแล้ว
เราจะแช่งกันนะครับอาจารย์
ลำนั้นนะ
ด้วยกล
ลำนั้นแช่งไง
พีทพีทพีทไม่นะพีทวิ่งไปวิ่ง
โอ้ การแช่งนี่มันได้ผลจริงๆเนาะ
โอ้ยก็ไม่เห็นแป๊บๆเลย
แช่งเขาแล้วตัวเอง land out ทันตาใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นเผลอไปหน่อย ถึงก็ปกติ
4:30.
พี่ครับวันนี้ทำไมเหตุผลอะไรที่มันกลับมาไม่ค่อยถึงอย่างนี้เรียกว่าสิงครับ
สิง
คือสิงชัดเจนเลยใช่ไหม
ใช่
ภูมิใจคะแนนตัวเอง
พอใจยัง3 4 1 3 4 1
อันนี้ของพี่ตู้ครับ
พี่ตู้4 5 5
นี่
เป็นเครียดเลยนั่งยืนซึม
2:30.
4 5 5
มาเนี่ยเพื่อน ไปแก้ไม่เก็บ
ไหนที่ครบ5แล้วครับ ยังมาดูเวลาใช่ไหม
ลงความใช่ไหม
ผมไม่ได้แกล้งกับโดนเลยไม่ได้มึงยอมไปบอกสายลับเผื่อเขาจะ
ตั้งใจ
สายลับไหนวินโดว์เหลือกี่นาที
ตั้งใจบิน
ประมาณ3 นาทีเมื่อกี้กด rotate อีกทีนะ
1 minute.
ได้1 นาทีพี่ขอเร็วอย่า
โอ้ทรงดีทรงดี
อย่า land out นะ
เขาแก็บ
กับตัวคนไม้ก็ไม่เอานะ
20 seconds.
ทรงดีทรงดี โอ้โหทรงดี มันต้องใกล้ๆยอดไม้หน่อยมันถึงจะแสดงฝีมือหรือเปล่า
อันน่ะไอ้นี่บ้ายุอาจารย์ยา
9, 8, 7,
นะ
6, 5, 4, 3.
เมื่อกี้แล้ว
ถ้าเมื่อกี้กูไปอยู่ด้านหน้าแล้วมันชนยังไงอยู่
20 seconds.
แต่เมื่อกี้ลูปแล้วไม่มีลมดันนะ
ลูปแล้วปักแล้วก็ land out ด้วย
ขาดไป2 วิ 4 5 8
อุ้ย
นั่น
ไม่เป็นไรครับพี่ตู้พี่ตู้ก็ยังได้990 กว่า
8, 7, 6,
นี่ไม่ได้เลยนะมังนะ
4,
โยนขึ้นไปใหม่ทำไมเมื่อกี้
2,
เฮีย land out
End of contest. Thank you for flying with F3X Fall. Have a nice day.
มันก็ถึงปกติมัน
<laughs>